จากคลิปที่แล้วนะครับของเว็บตูนเรื่องยุคแห่งยอดมนุษย์ผมได้ทำการลองจัด สิบ อันดับของฝั่งยอดมนุษย์ไปแล้วงั้นในวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาจัด สิบ อันดับของทางฝั่งอมนุษย์บ้างโดยจะอ้างอิงจากตัวละครที่ได้โชว์การต่อสู้โชว์ skill ความสามารถนะครับตัวละครบางตัวที่เราอาจจะรู้ว่าเขาอยู่ระดับ top อย่างมอเรลหรือจักรยักษ์จะไม่นำมาจัดด้วยนะเพราะพวกเขายังไม่ได้โชว์การต่อสู้อย่างจริงๆจังๆเลยนั่นเองครับเอาล่ะนะครับผมจะจัดให้ใครอยู่ในอันดับไหนนะครับจะถูกใจทุกคนไหมก็ไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยครับ อันดับที่สิบโบฮาม่า อามนุษย์รูปร่างคล้ายคลึงมนุษย์ผู้เคยโดนชิอากิล้มไปแล้วหนึ่งครั้งแต่เขานะครับก็กลับมาอีกครั้งที่ศึกออสเตรเลียต่อสู้กับไอล่าทิกิได้อย่างดีและทำให้ไอล่านะครับรู้สึกเสียเปรียบเป็นอย่างมากเพราะนอกจากผิวกายนะครับกับผิวหนังที่แข็งแกร่งดุจดังหินแล้วผิวหนังของโบฮาม่านั้นนะครับยังเคลือบไปด้วยพิษที่สร้างความเสียหายต่อระบบประสาทอีกด้วยเรียกได้ว่านะครับถ้ายิ่งต่อยโบฮาม่าหรือสัมผัสโดนตัวของเขาเรื่อยๆแล้วล่ะก็ก็จะต้องพ่ายแพ้เพราะระบบประสาทเสียหายอย่างแน่นอนครับ อันดับที่เก้าแคลเวิร์ด อามนุษย์ระดับสองดาวที่เป็นผู้คุ้มกันของเกาะอีกาเป็นสมุนของอามนุษย์ระดับผู้บัญชาการอย่างซีดแคลเวิร์ดนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ดูเป็นอามนุษย์สายกายภาพที่เข้าไปบวกตรงๆแต่เขาดูเป็นสาย summon นะที่สามารถสร้างอีกาจำลองขึ้นมาได้เพื่อใช้ในการโจมตีโดยอีกาพวกนั้นนะครับจะพุ่งโจมตีด้วยความเร็วสูงจนยากจะวิ่งหลบได้แต่ถ้าหากเลือกที่จะยืนรับการโจมตีของอีกาแล้วล่ะก็แน่นอนว่าพวกมันพุ่งเร็วมากจนสามารถทำความเสียหายได้สูงนั่นเองและเขานะครับยังมีท่าไม้ตายที่ทำให้เจนกับไอล่าตกอยู่ในวิกฤตมาแล้วนั่นคือการที่เขาสามารถสร้างอีกาออกมาจำนวนมากแล้วอีกาจำนวนมากนั้นนะครับจะบินวนล้อมศัตรูจนกลายเป็นพายุอีกาขนาดยักษ์ไร้ซึ่งทางออกต่อให้โจมตีอีกาจนเกิดช่องเกิดรูโหว่ขึ้นมาแต่พวกมันนะครับก็จะซ่อมแซมรูโหว่นั้นทันทีเรียกได้ว่าเป็นกรงขังปิดตายสุดอันตรายเลยทีเดียว อันดับที่แปดนะครับเดลโอฟี่อมนุษย์ที่ถูกกล่าวว่าแข็งแกร่งเกือบเทียบเท่าระดับผู้บัญชาการและเป็นเพียงคนเดียวที่ได้ชื่อว่าใกล้เคียงที่สุดจริงๆส่วนด้านพลังนั้นนะครับดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ได้โชว์อะไรมากไม่ว่าจะตอนปะทะกับเซนโปรหรือตอนปะทะกับนันกีก็ตามซึ่งพลังของเขานั้นนะครับดูเหมือนจะสามารถยืดหดขยายส่วนของร่างกายได้อย่างอิสระพร้อมทั้งยังมีการระเบิดพลังเพื่อปลดปล่อยร่างจริงออกมาได้อีกด้วยนั่นเองครับ อันดับที่เจ็ดอโพริโออาคาบันกา อามนุษย์ระดับผู้บัญชาการนะครับที่ความสามารถและฉากต่อสู้ยังไม่มีมากนักเท่าไหร่เราเห็นนะครับแค่พลังในการคำรามจนเกิดขึ้นเสียงสุดทรงพลังและการกลืนกินนะครับที่อาคาบันกานั้นสามารถอ้าปากได้กว้างมากแล้วงับเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเข้าปากได้อย่างง่ายได้เป็นพลังนะครับที่เหมาะสมกับรูปร่างของเขาสุดๆไปเลย อันดับที่หกนะครับซีดเบียคินนะครับอมนุษย์ระดับผู้บัญชาการที่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งแต่ทำไมผมถึงยกให้เขามาอยู่ในอันดับหกนั่นก็เพราะว่าซีดนั้นแข็งแกร่งก็จริงนะครับในเรื่องของการใช้หุ่นเชิดพวกหนอนยักษ์หรือแม้แต่การเปลี่ยนยอดมนุษย์ให้เป็นอมนุษย์แต่ทว่านั้นนะครับเขาลูกเล่นเยอะก็จริงกลับกันนั้นนะครับถ้าโดนพังลูกเล่นพวกนั้นแล้วมาซัดด้วยหมัดตรงๆผมเลยคิดว่าด้านพลังกายภาพเขานั้นด้อยกว่าอมนุษย์ระดับผู้บัญชาการตัวอื่นที่เป็นสายกายภาพจริงๆนั่นเองเลยทำให้ซีดนั้นนะครับมาอยู่ในอันดับที่หกด้วยความสามารถ skill ลูกเล่นต่างๆและการเปลี่ยนสภาพยอดมนุษย์ให้เป็นอมนุษย์นั่นเองครับ จากนี้ไปนะครับจะเป็นห้าอันดับที่ผมคิดว่าห้าตัวต่อจากนี้ไปจะมีระดับพลังที่ใกล้เคียงกันยากที่จะจัดอันดับจริงๆนะครับมันจึงทำให้นะครับในอันดับทั้งห้าต่อจากนี้ไปจะผสมความชอบส่วนตัวลงไปด้วยแบบเยอะเลยนั่นเองครับ อันดับที่ห้านะครับแอคโชดิลอมนุษย์จากฝั่งจาคยักษ์นะครับที่ดูจะเป็นหนึ่งในระดับผู้บัญชาการและเป็นนักรบคนสำคัญของจาคยักษ์เพราะด้านฝีมือนั้นนะครับถึงจะโชว์มาไม่เยอะแต่เขาสามารถงัดกับเหล่าอมนุษย์ผู้บัญชาการจากฝั่งมอเรลได้อย่างดีทั้งการรับการโจมตีของมือยักษ์จากแพนหรือจะเข้าไปปล่อยหมัดยืนแลกหมัดกับไครี่ก็ทำได้แบบสูสีอีกด้วยเรียกได้ว่านะครับนอกจากจะเท่แล้วยังเก่งด้วยนั่นเองครับ อันดับที่สี่นะครับเดเวียไคลี่นะครับอมนุษย์ระดับผู้บัญชาการที่มากไปด้วยความสามารถทั้งการสร้างปีกออกมาแล้วบินด้วยความเร็วมีหางที่ยืดหดได้ยาวมาก ปลายหางนั้นนะครับมีเหมือนคมมีดติดอยู่ที่สามารถหั่นแขนของยอดมนุษย์ให้ขาดแหว่งได้อย่างง่ายดายไหนจะด้านกายภาพนะครับและพละกำลังไครี่ก็มีมากจนมักจะชื่นชอบการแลกหมัดกันอย่างดุเดือดเสมอ อันดับที่สามนะครับเบฮิมอสอมนุษย์ระดับผู้บัญชาการที่โดนสังหารไปเร็วนิดหนึ่งแต่ก็โดนชุบกลับมามีบทอีกครั้ง โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมให้เบฮิมอสนั้นนะครับในด้านการต่อสู้ด้านกายภาพผมคิดว่าเขาเหนือกว่าอมนุษย์ตัวอื่นแถมยังสามารถยิงลำแสงสุดทรงพลังออกมาจากปากและเขาได้อีกด้วยเป็นลำแสงนะครับที่มีพลังทำลายล้างสูงซึ่งเบฮิมอสนั้นนะครับก็โชว์ให้เราเห็นแล้วนะครับในการต่อสู้กับยอดมนุษย์หมวกขาวแต่น่าเสียดายนะครับดันไปเจอตัวบั๊กของเรื่องเลยขิดไปแล้วหนึ่งชีวิตส่วนที่ให้มาอยู่ในอันดับที่สูงขนาดนี้นั้นนะครับก็เพราะว่าส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่าเขาเก่งและก็ความเท่ของเขานั่นเองครับ อันดับที่สองนะครับแพนยอดมนุษย์คนสนิทของมอเรลผู้มีนิสัยหัวร้อนและชื่นชอบการต่อสู้เป็นที่สุดโดยแพนนั้นนะครับเป็นอมนุษย์ที่มีสไตล์การต่อสู้ต่างจากคนอื่นๆเพราะว่าเขาดูเป็นจอมเวทที่โจมตีด้วยการกางวงเวทที่เรียกแขนขนาดยักษ์ออกมาโจมตีและสามารถ warp teleport ไปมาระหว่างวงเวทได้อีกด้วยแต่นอกเหนือจากการโจมตีด้วยวงเวทแล้วนะครับแพนเองนะครับยังมีดีด้านกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยเพราะเวลาที่เบื่อการใช้เวทแล้วนะครับหรือโจมตีด้วยเวทไม่เป็นผลแพนจะวิ่งเข้าไปบวกด้วยกำปั้นเสมอเลยนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งนะครับอิสคาริออนนะครับอสูรเจ็ดเขาผู้แข็งแกร่งนะครับและเป็นที่หมายปองของมอเรล โดยอิสคาริออนนั้นนะครับถูกมอเรลกล่าวถึงความแข็งแกร่งไว้มากมายมีหนำซ้ำนะครับยังเตือนแพนว่าต้องหลีกเลี่ยงการต่อสู้แบบชุยๆกับอิสคาริออนซึ่งความสามารถที่เราเห็นนะครับของอิสคาริออนนั้นนะครับก็คือการที่เขาสามารถปลดปล่อยเขาทั้งเจ็ดของเขานั้นนะครับที่ติดอยู่ตามร่างกายออกจากร่างกายได้จากนั้นนะครับจะมีเปลวไฟลุกโชนขึ้นมาส่วนเขาทั้งเจ็ดนะครับก็จะกลายเป็นอาวุธที่ลอยอยู่รอบๆตัวสามารถบินนะครับและเคลื่อนที่พุ่งไปโจมตีได้และสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นอาวุธได้อีกด้วยนะครับแถมเรื่องไฟที่ลุกโชนออกมาจากตัวเขานั้นนะครับมอเรลก็บอกว่ามันคือเปลวไฟอมตะที่ไม่มีวันดับที่เหมือนกับว่านะครับจะช่วย buff พลังกับอิสคาริออนและมอเรลก็บอกว่านะครับอิสคาริออนนั้นเข้าถึงพลังนิรันดร์ที่เป็นพลังที่แข็งแกร่งนะครับเป็นสถานะที่น่าสะพรึงกลัวที่ก้าวข้ามนะครับและปฏิเสธขีดจำกัดหรือถ้าจะเรียกง่ายๆนะครับมันก็คือการ buff พลังที่ไม่มีวันหยุดจนกว่าเขานะครับจะสวมเขากลับเข้าไปนั่นเองเรียกได้ว่านะครับน่าจะเป็นพลังที่โกงมากแต่ก็ยังไม่เคยเห็นพลังแบบเต็มๆนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับอมนุษย์จากเว็บตูนเรื่องยุคแห่งยอดมนุษย์ ซึ่ง สิบ อันดับที่ผมจัดมานั้นนะครับจะถูกใจคุณผู้ชมไหมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะแต่ว่านะครับโดยส่วนมากแล้วนะครับในเว็บตูนเรื่องนี้เราอมนุษย์ระดับท็อปๆนั้นนะครับยังไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือได้โชว์ผลงานแบบเต็มรูปแบบกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะมีแต่พวกตัวประกอบทั้งหลายนะครับที่โผล่มาใช้พลังนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตายกันไปนั่นเองครับส่วนพวกตัวท็อปๆนั้นนะครับก็ยังคงกักพลังกันอยู่ยังไม่ได้แบบใส่เดียวจัดเต็มกับเหล่ายอดมนุษย์สักเท่าไหร่นั่นเองครับเอาล่ะนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเว็บตูนเรื่องนี้อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ